Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูก สุดคุ้มยิ่งเติมก็ยิ่งลด เติมเกมในเว็บมุสุแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมง่ายเติมไว ตลอด 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Black Clover M นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มหาเจ้าตัว ยูโน่ นะครับผม ยูโน่ ทีมเพื่ออนาคต <laughs> เราจะสุ่มยูโน่นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปเล่นในอนาคตครับผมเรามาสุ่มไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตู้ rate up นะครับผมผมก็เลยจะมาสุ่มนะครับ เราไปที่ตู้อัญเชิญเลยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาเสียนาฬิกานะครับ เฮ้ย แล้วผมมีตั๋วอยู่2ใบ มีเพชรอยู่39กับเพชรธรรมดาอีก 1,700 ผมจะสุ่มยังไงก่อนครับ <laughs> ทำอย่างไรเนี่ยข้าถึงจะสุ่มเจ้ายูโน่ลุงอรุณสีทอง ซึ่งมันเป็นรองหัวหน้าลุงอรุณสีทองนะครับยูโน่สีแดงนะครับผมมาพร้อมกับการ์ด ซึ่งได้ข่าวว่าถ้าเกิดการ์ด5ดาวมันจะโกงมากๆ แต่ผมเนี่ยขอ3ดาวผมก็พอใจละ แต่ถ้าเกิดจะได้5ดาวผมก็ไม่เป็นไรไม่ขัดข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับจีโอเค ผมแอบเปิดไปแล้ว3รอบ บอกได้เลยว่าดวงดีครับ ได้ตัวมา1ตัวครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาทำให้มันเสร็จสิ้น จบสิ้นในคลิปนี้ครับ มาเอาเดี๋ยว แล้วเพชรไม่มีเราไปที่ไหน อ้าว เราต้องไปที่นี่ครับ เราต้องไปที่ ตู้จดหมายกล่องจดหมาย เฮ้ย แล้วตัวมีอยู่5ใบแต่ไม่เป็นไรครับ เรามีเพชรครับ เรามีเพชรไม่รู้ว่าประมาณนี้จะพอหรือเปล่า เราต้องไปดูกันก่อนนะครับ เราจะใช้เพชรในการสุ่มนะ ตั๋วเราไม่มีเราก็ใช้เพชรไปเลยครับ เฮ้ย มาจัดไปดิ รับไปก่อนครับ รับแบบรัวๆครับ รับแบบทั้งหมดไม่ได้ไงวะ ฮะ รับแบบทั้งหมดไม่ได้ไง เนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย มาครับผม ผมเติมแพ็คไปนะครับผม แพ็คก็เหมาแพ็คไปครับผม ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ ก็เหมาหมดอะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มาจัดไปครับ เปิ๊บ นี่ มีเท่าไหร่แล้ว 17,000 เพชร 17,000 เพชรมันจะพอเหรอวะ โอ้โหเขาสุ่มกัน 5-6 หมื่นผมสุ่ม 17,000 เพชรแต่ไม่เป็นไรครับเรามีประมาณนี้เราก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่พอหรือว่าไม่พอใจยังไงเดี๋ยวค่อยไปเริ่มใหม่ก็ได้ครับในคลิปหน้าก็ได้เนอะแต่ผมอยากจบตรงนี้ว่ะไปจัดไปครับ รวมแล้วเนี่ยผมก็เริ่มไปก่อนเลยแล้วกันนะโบ้ยนะขอเป็นการ์ดเลยแล้วกันตัวเอาไว้ที่หลังขอการ์ดมาเลย5ใบจัดไปครับปึ๊บโอ้โห โคตรเอาบอกเลยโคตรเอาจัดมาดิขอการ์ดมา โอ้โห เฮ้ยปกป้องตัวเองและพ้องเพื่อนโอ้โหตัวที่2มาเร็วจัดโอ้โหอะไรครับพี่แต่ผมอยากได้การ์ดนะครับโอ้โหตัวที่2มาแล้วอย่างนั้นเหรอไปกันต่อเลยครับผมเพชรเรามี 30,000 เพชรนะรวมหมดแล้วผมกดรวมหมดอะไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชมเปิดมาครับแล้วก็โอ้โหชุดไม่สวยแบบนี้ไม่ลืมตาแน่ๆโอ้โหไม่ลืมตาแน่ๆกดข้ามไปดีน้องชาย มาจัดไปกดข้ามไปไม่เอาแล้ว มาโอ้โหอยากดวงดีแบบคนอื่นเขาบ้างไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับผมเห็นเขาสุ่ม200ใบเขาก็ได้การ5ดาวแล้วอะ โอ้โหมาไปทีลุงยุทธบ้างลุงยุทธจะไหวหรือเปล่ากับเกมนี้กดข้ามไปเลยครับแหมเหมือนกับรู้ rate ตัวเอง เหมือนกับรู้ rate ตัวเองครับไม่ออกอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้ rate ตัวเองครับรอบต่อไปเราก็กดข้ามอีกเพราะว่ามันจะไม่เป็นสีม่วงแน่นอนครับผมจัดไปครับอีก140ครับ อีก140ครับผมเราจะได้เปิดเข้าไปสิมาจัดมาดีพึบพับกดข้ามไป1ดอกเป็นไงกดข้ามเหมือนรู้กดข้ามเหมือนรู้สรุปแล้ว ยูโน่2ดาว <laughs> การ์ดไม่ออก อะไรเนี่ยมันโกงที่การ์ดครับผมมาไปกันต่อเลยล้ากันครับผมจัดไปครับนี่ไม่เป็นไรครับขออะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม ขออีกสัก3ตัวก็ได้ขอให้ดาวมันครบหล่อ หล่อที่ การ์ดสักใบก็ยังดีพี่ชาย ขอการ์ดสักใบก็ยังดีนะพี่ชายพี่ชายลุงพี่ชายลุงมาจัดไปครับรอบนี้ผมว่ามันต้องม่วงแล้วล่ะ มันต้องม่วงแล้วล่ะจัดไปขยายอะไรเฮ้ยมาขยายอะไรก่อนมาขยายอะไรก่อนเราไม่ขยายดิเราต้องไปเพิ่มหน้า skill ครับผมไปหาเจ้าตัวนี้ครับผม มา ไปหากอดอนครับผมมาอัญเชิญเลยครับอัญเชิญแบบรวดเร็วครับนี่ครับมันเป็นแผนการของเราครับแวะไปย่อยหน้า skill แล้วกลับมาครับผมเปิดไปโอ้โหผมเปิดได้ลิสต์เมื่อกี้สังเกตได้ว่าแบบโอ้โหคอมผมมันกระตุกเลยทุกคนโอ้โหเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อครับผมไปกันต่อเลยครับมาจัดไป อีก10ใบฮะกดไปเลยฮะ มันต้องแบบนี้สิลืมตามา ลืมตามาอีกแบบนี้มันต้องใช่แล้วขอการ์ดมาได้ไหม2 2 2 2 2ฮึบไม่2ครับได้1ครับได้1ก็เอาละมาอย่าหลุด rate นะครับผมเห็นคนอื่นเขาหลุด rate เยอะผมขอไม่หลุด rate แล้วกันคือแบบไม่อยากหลุด rate อะ โอ้โห โอ้ my gosh ไปกันต่อครับอีก100ครับโอ้โหพอหรือเปล่าวะเพชรพอหรือเปล่าอีก100ครับผมมาไปกันต่อครับโอ้โหเรียบร้อยครับมาโอ้โหไม่ได้แล้วกดข้ามไปเลย กดข้ามไปเลยครับ มา จัดไปครับอีก90ครับผม โอ้โหเต็มอีกแล้วครับผมมาอัญเชิญกันต่อเลยครับ ปึ๊บ มาดิ จัดไป กดไปโบ๊ะ จริงๆผมไปแลกตั๋วแล้วมากดทีเดียวก็ได้นะแต่ผมไม่ลืมตาครับแต่ผมอยากกดแบบนี้อยากใช้เพชรไปเรื่อยๆเราจะได้เห็นเพชรเราค่อยๆหมดไป ค่อยๆหมดไปเห็นไหม โอ้โห หมดไปแบบไม่มีเยื่อใย ไม่มีเยื่อใยให้กันอีกเลยนะครับผมมาโอเคที่เราใช้เพชรซีแล้วนะครับผมทุกคน ไป มาสวยสวยไม่สวยแล้วไม่มีม่วงเลยครับผมโอ้โหหลอกกันเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้เรียบร้อย มา สงสัยผมจะต้องเพิ่มอ่ะผมใส่ผมจะต้องเติมเพิ่มไหมทุกคน มาจัดไปโอ้โหหน้า skill นี่ก็เต็มจังขออนุญาตไปย่อยหน้า skill ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมาครับหลังจากเราเนี่ย ไปย่อย skill มาเรียบร้อยครับเราก็ไปสุ่มกันต่อเลยนะฮะผมเอาเพชรไปแลกตั๋วมาด้วยครับผมก็เลยจัดเลยครับมาลุยเลยครับยาวๆครับมาประตูทองครับโอ้โหจัดไปข้ามไปเลยฮะโอเคครับเรียบร้อยครับเกลือเน้นๆครับท่านผู้ชมไปกันต่อโอ้โห มาลุยครับ10ใบเหมือนเดิมครับผมไปจนหมดตั๋วเลยครับไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะตอนนี้ได้มา2ตัวแล้วสำหรับเจ้ายูโน่นะฮะกดข้ามไปเลย ข้ามไปดีกลัวอะไรแล้วกดข้ามไปเลยครับผมแล้วก็จัดไปต่อครับมาอีก50ใบเราก็จะได้การันตีนะครับผมโอ้โหขออีก2ตัวไหมขอทำตัวมัน5ดาวก่อนได้ไหม มาจัดไป การ์ดไม่ออกเลยครับการ์ดนี่แทบไม่ออกเลยครับผมท่านผู้ชมเหลืออีก150ใบครับจัดไปฮะแล้วคือผมเกลือกว่าคนอื่นเขาเลยนะ เหลือจะเชื่อจัดไปโอ้ไม่ออกครับผม กดไปต่อครับ140ใบฮะกดข้ามไปดีไม่ออกอีกแล้วครับ <laughs> อะไรจะเกลือขนาดนั้นโอ้โหสงสัยจะได้เลิกเล่นแล้วเนี่ยดูทรงแล้ว เปิดไม่ค่อยได้กับเขาเลย เกลือตลอดเกลือตลอด น่ะเห็นไหม ไม่ม่วงเลยท่านผู้ชม คือผมเปิดมาไม่ม่วงเลยเว้ยโอ้โหไปกดข้ามไปเรียบร้อยครับดวงไม่ดีครับผมดวงไม่ดีจริงๆครับแล้วออกการ์ดอะไรการ์ดกอดองกอดอนมาทำไมโอ้โหดูเอ้ามาเว้ยแหมพอเราบ่นนิดนึงก็มาเลย ไม่เคยจะมี2มี3กับเขาหรอกนะครับ อย่าหลุดเลทนะโอ้โหพูดว่าอย่าหลุดเลท มันไม่ให้เราลุ้นเลยป้ากดข้ามไปชึบมีแลกนิดนึงครับท่านผู้ชมเรียบร้อย โอเค สวยอยู่ถ้าอย่างนั้นครับผม มาอีก200ครั้งจะเอ้ยมันโอ้โห ทุกคน มันเป็นตู้ที่แบบว่าเป็นตู้ครบรอบมันอะโอ้โหแล้วกูจะดีใจทำไม ยังไงมันก็ต้องได้อยู่แล้วป่ะถ้าไม่ได้นี่คือแปลกโอ้โหเรียบร้อยครับ โดน GM เล่นซะมาไปกันต่อเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมไปกันต่อเลยนะจัดไปครับมา ขออีก2ตัวพอ เปิด เราก็ไปตามหาการ์ดที่หลังก็ได้เนาะทุกคน เรียบร้อยครับเกลือจัดเกลือจริงครับผมมาไปกันต่อฮะ ยาวๆเลยครับผมโอ้โห การสุ่มที่ยาวนานของผมจัดไปฮะ มาดิ มา อ้าปากลืมตาโบ๊ะ ดูดิทุกคนขนาดใส่ชุดเดทนะฮะแล้วก็ประตูสีทองโอ้โหเรียบร้อย เกลือจริงสำหรับผมการันตีแหละแต่ว่ามันไม่ถึงแล้วเพราะว่าผมมีแค่100ใบนะครับผมสุดท้ายแล้วฮะสุดท้ายจริงๆครับผม92ใบครับผมเปิดไปดิ ไม่ม่วงอีกเป็นไงโอ้โห เรียบร้อยจัดไป มาลุย อีก10ใบ เปิด เป็นไง ไม่ต้องพูดถึง สำหรับผมแล้วนี่มันคือเรื่องปกติ เรื่องปกติครับผม <laughs> ไปกันต่อครับมาเราไม่ย่อท้อนะ70ใบมันอาจจะออกตัว2การ์ด1ก็เป็นได้นะ เป็นไงตัว2การ์ด1ครับผมเรียบร้อยการ์ดไม่ออกครับผมไปกันต่อครับ มาชึบชับ มา ลืมตา ปั๊บโอ้ เอ้ยจนถึงสุดท้ายอ่ะจนถึงบทอ่ะไม่อ้าแน่นอนไม่ม่วงแน่นอนว่ะกูบอกเลยโอ้โหเกมเกลือเกมเกลือสำหรับผมแล้วเกมเกลือครับเกมนี้บอกเลย เกมเกลือนะครับเกมนี้สำหรับผมแล้วอ่ะ ดูครับเรียบร้อยครับไม่ออกอีกแล้วครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โห คือแบบ เรียบร้อยครับ วอทอส2ตัว <laughs> อะไรครับพี่มาไปกันต่อ ชึบ กดไป40ใบสุดท้าย มันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับเราโอเค ลืมตาลืมตาลืมโอ้ยเฮ้ยเกมบั๊กปะเนี่ย เกมบั๊กปะเนี่ยทำจริงเหอะ ผมว่าเกมบั๊กว่ะเอาจริงผมว่าเกมบั๊กว่ะ เรียบร้อย เกลือจัดเกลือจริงเกลือจริงจริงเกลือจัดจัดเรียบร้อยครับเกมบั๊กครับอีก30ใบสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอเคก็รู้เรื่องบอกมาโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรจะพูดครับ ที่เห็นผมเงียบๆเนี่ยผมไม่มีอะไรจะพูดนะฟูฟ้าไปไงได้ยูโน่ SR มาเว้ยทุกคน โอเค20ใบสุดท้ายครับ โอ้โหถ้าไม่ได้ก็โอเคพอแค่นี้แหละน่าเห็นไหมโอ้โห พอเหอะพักสมองพักสมองแล้วค่อยมาใหม่เอ้ยไม่ใช่พอแล้วผมพอแค่นี้แหละสำหรับความเกลือครับ มันเกินไปป่ะ100ใบไม่ม่วงเลยอ่ะ100ใบไม่ม่วงเลยมันก็เกินไปนะบางทีผมว่าเนี่ยถ้าเกิดอันนี้ไม่ม่วงคือแบบ เลิกอะเลิกเติมเหอะเห็นไหม ไม่ออกเว้ยทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหจบละเรียบร้อยครับพอแล้วฮะ จะทีมอนาคตผมไม่สนใจละ <laughs> เรียบร้อยครับตู้ยูโน่ครับแล้วแลนกิตผมก็ไม่ได้เปิดด้วยนะ ผมก็ไม่ได้เปิดด้วยผม ไม่ไหววะกับเกมนี้ผมเอาจริงผมไม่ไหวจริงไม่ไหวเลยโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับการสุ่มกาชาเจ้ายูโน่ครับทีมเพื่ออนาคตแต่ผมได้มาแค่3ตัวครับทั้งหมดเนี่ยหลายใบอยู่นะหลายใบอยู่300ใบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนถ้าเกิดทุกคนนับก็ลองคอมเมนต์กันดูหน่อยว่าทั้งหมดกี่ใบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องลุงยุทธ Channel นะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า